ครับวันนี้เรามารีวิว Sola lamp นะครับ ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน วัตต์นะครับ ในตัวเครื่องนะครับ ไม่บอกจำนวนวัตต์แต่ การขายเขาบอกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน วัตต์นะครับ และแถมรีโมทมาให้ด้วยนะครับ รีโมทเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ราคา แปดร้อย บาทนะครับ คุณสมบัติ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ สามารถกันน้ำได้นะครับ ดังนั้นสามารถใช้ภายนอกตอนนี้เราทำการต่อสายชาร์จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สัญญาณการชาร์จตอนนี้ก็มีการชาร์จเข้ามาแล้วก็พลังงานถือว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมาทดสอบการใช้งานเบื้องต้นแล้วนะครับ กด on ตึง โอ้โห สว่างมากครับ off ครับ ชุบ นี่ครับ อ่า เมื่อมีการใช้ไฟไปเมื่อกี้จะสังเกตเห็นว่ามีการกระพริบของหลอดไฟนะครับ แปลว่ามีการจ่ายไฟไปแล้วนะครับ อ่า เรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกของตัวนะครับ อ่า ภายนอกนะครับก็จะมีช่อง แอล อี ดี นะครับ หนึ่งช่องจะมีสี่ดวงนะครับ เราลองนับมาดู สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้า นะครับ ความกว้างนะครับตรงนี้นะครับ แนวนอนนะครับ สิบห้า ช่องนะครับ แนวตั้ง สอง สี่ หก แปด สิบ อ่า แปลว่ามีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อย ห้าสิบ ช่องนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ช่อง แล้วก็คูณสี่เข้าไปก็ประมาณ หกร้อย ดวงนะครับ อ่า หลอด แอล อี ดี หกร้อย ดวงนะครับ ภายด้านหลังครับ มาดูด้านหลังครับ อ่า ด้านหลังมีขาตั้งนะครับ ซึ่งในส่วนของชุด โซลาร์เซลล์ตรงนี้นะครับ ก็มี พุก อ่า พุกเหล็กนะครับจำนวน สี่ อันนะครับ เอามาฝากด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แผงวงจรดูครับ แผงโซลาร์เซลล์ดูเป็นยังไง อ่า ในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด น่าจะประมาณ หกสิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ หกสิบคูณสี่สิบ เซนติเมตร อ่า กำลังไฟที่สามารถ สร้างได้ไม่บอกเหมือนเดิมนะครับ ไม่บอกเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีสเปคให้นะครับ ก็น่าจะเป็นของต่างประเทศนะครับ ก็ไม่ได้บอกสเปคมานะครับ ก็มีจำนวนเซลล์อยู่ด้วยกันหลายเซลล์นะครับ นี่เราก็มองดูตรงส่วนเส้นนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นเซลล์ของโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ไม่ชาร์จก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ก็ควรจะชาร์จเอาไว้นะครับ ทีนี้ โซลาร์เซลล์มีขาให้ไหม ไม่มีขาให้นะครับ เนื่องจากเขาไม่แถมขาให้ ก็จำเป็นจะต้องจัดทำขาเองนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ตัวอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ เมื่อมาที่ตัวของ หลอดไฟ Sola lamp นะครับ หรือโซลาร์เซลล์เรานะครับ เราก็มาดูในส่วนของรีโมทนะครับ รีโมทนั้นสามารถปรับตั้งนะครับ ก็คือการส่องสว่างว่าจะให้สว่างกี่ชั่วโมงนะครับ สาม ห้า และก็ แปด ชั่วโมง แล้วก็ auto นะครับ auto หมายความว่า เมื่อไม่มีการชาร์จนะครับ หลอดไฟจะดับอัตโนมัตินะครับ และก็ถ้ามีการชาร์จก็หมายถึงมันสว่างนะครับ ก็ดับอัตโนมัตินั่นเองนะครับ และสามารถนะครับในส่วนของปรับความสว่างได้นั่นเองนะครับ ก็แนะนำอีกหนึ่ง ชนิดนะครับของติดบ้านนะครับ ก็ฝากเอาไว้ครับ ยี่ห้อ Sola lamp นะครับ ซื้อในแอปทั่วๆไปครับ คุณสมบัติ ไอ พี หกสิบเจ็ด กันน้ำได้แน่นอนนะครับ ตามคุณสมบัติตรงนี้นะครับ ก็ ถ้าเห็นคลิปนี้ดีก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ